จากกรณีที่เกิดเหตุความวุ่นวายอีกหนึ่งจุดนอกจากบ้านหนองจานแล้ว นั่นก็คือที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยเมื่อวานนี้ 6 กันยายน 2568 เพจกรุงเทพวันนี้ BKK Today ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่า วันนี้ 6 กันยายน 2568 ชาวบ้านรวมตัวประท้วง ขับไล่ชาวเขมรที่อยู่บ้านแซไพรให้ออกจากชุมชน เนื่องจากไม่พอใจที่มีพฤติกรรมเหมือนเป็นสายส่งข่าวให้ทางกัมพูชา พื้นที่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษติดด่านชายแดนช่องสะงำ
ผมจะพูดผิด มันจะไม่เป็นกลาง เอาล่ะเดี๋ยวเอาถ่ายยังครับ
ยกมือยกมือ
เอายกมือไว้ใครเห็นด้วยที่ รับใครเขมรชาวต่างด้าวออกจากหมู่บ้าน เสร็จยังครับ
อัดวิดีโอ
อัดเลยครับอัดเลย ชาวกัมพูชาออกจากหมู่บ้านของเรา เอาเฉพาะหมู่บ้านเราเรามีอำนาจแค่ให้จากหมู่บ้านจากประเทศไทยเราไม่มีอำนาจ
ซึ่งล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านแซไพรตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านแซไพรได้เปิดประชุมประชาคมหมู่บ้านตามคำร้องเรียนของชาวบ้านว่า ในหมู่บ้านมีหญิงชาวกัมพูชาซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่ 27 ปีที่แล้ว แต่พอเกิดการยิงปะทะระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยกลับทำตัวเป็นไส้ศึก เชื่อว่าเป็นผู้ที่แจ้งเบาะแสแจ้งพิกัดรวมทั้งความเคลื่อนไหวของชาวบ้าน และของทหารไทย เพราะขณะที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศห้ามถ่ายรูปรถถังปืนใหญ่ของทหารไทยระหว่างขนส่งเข้าสู่ชายแดน แต่หญิงชาวกัมพูชาคนดังกล่าวกลับตื่นนอนมาถ่ายรูปรถถังอาวุธปืนใหญ่และเชื่อว่ามีการส่งไปให้ทหารกัมพูชา พร้อมทั้งการแชร์คลิปของฝั่งกัมพูชาที่ลงโพสต์ใส่ร้ายคนไทยใส่ร้ายทหารไทย วันนี้จึงลงมติต้องการให้ขับไล่ไส้ศึกหญิงชาวกัมพูชาให้ออกจากหมู่บ้านออกจากประเทศไทยไป แม้จะเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้มานานก็ตามแต่หากไม่ซื่อสัตย์ก็ต้องออกไปจากไทย นายสมบัติสุขงามกำนันตำบลไพรพัฒนาที่มาร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้านแสไพรกล่าวว่า มีหญิงชาวกัมพูชาที่เป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เข้ามาอยู่ในพื้นที่ แล้วก็ไปแชร์โพสต์ของกัมพูชา บิดเบือนข้อเท็จจริง ตามที่พี่น้องได้เข้าใจ แล้วก็ช่วงนี้มีสถานการณ์ที่มีการสู้รบทำให้ประชาชนเป็นห่วงพี่น้องด้วยกันในพื้นที่ชายแดน และพี่น้องทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของไทย เชื่อว่าจะเป็นคนแชร์พิกัดให้กัมพูชา ชาวบ้านเลยมีการรวมกันผลักดันให้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ออกไปจากหมู่บ้าน ขณะที่นายบัญชาจันนรงค์นายอำเภอภูสิงห์หลังจากมาร่วมประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน เปิดเผยว่า วันนี้ได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วน ตรวจสอบข้อร้องเรียนกรณีชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่พื้นที่ แล้วก็มีการโพสต์ข้อมูล อันเป็นการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงทำพี่น้องในพื้นที่เกิดความไม่พอใจ ซึ่งวันนี้พี่น้องทั้งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ทหาร ตำรวจ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มาตรวจสอบข้อมูล การเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ทั้งหญิงชาวกัมพูชา และผู้ที่อ้างว่าเป็นลูกหลานที่ตามเข้ามาอยู่อาศัยด้วย ซึ่งจะได้นำข้อมูลรายงานให้ผู้บังคับบัญชา รวมทั้งเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด เพื่อนำไปพิจารณาดำเนินการ ซึ่งได้นัดหมายที่จะมาตรวจสอบพิจารณาตามกฎหมาย ในวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 ที่อำเภอภูสิงห์ต่อไป ขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่เป็นกลุ่มผู้ที่รวบรวมหลักฐานการแชร์ภาพที่บิดเบือนความเป็นจริง ในโพสต์ชาวกัมพูชา ได้นำคลิปวิดีโอมาให้ดู ซึ่งเป็นภาพทหารกัมพูชากำลังวางระเบิดตามแนวชายแดน แต่หญิงชาวกัมพูชาที่ลงโพสต์มาจากกัมพูชา อธิบายเป็นภาษาเขมรว่า เป็นการวางระเบิดของทหารไทยเอง ก่อนทหารไทยไปเหยียบระเบิดเอง และอีกหลาย ๆ โพสต์ในลักษณะนี้ จึงทำให้ชาวบ้านแซไพรไม่พอใจ ต้องการให้หญิงกัมพูชาคนดังกล่าวออกไปจากหมู่บ้าน และออกไปจากประเทศไทย ด้านหญิงชาวกัมพูชาที่ถูกขับไล่ ชื่อนางเขื่อนกล่าวว่า แฟนตนก็อยู่หน้าบ้านในชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ไม่ออกไปไหน มีที่มีบ้านอยู่ที่นี่ จะไปออกทำไม เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกหลานตนที่เข้ามาอยู่ในไทยด้วยกัน ก็เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีพาสปอร์ตถูกต้อง ตนอยู่ที่นี่ 27 ปีแล้ว ตอนมาพาลูกมาด้วย ตอนนั้นลูกตนอายุ 8 ขวบ ลูกเล็กอายุ 8 วัน ตอนนี้ลูกๆก็มีครอบครัว มีบัตร มีพาสปอร์ตทุกคน ซึ่งลูกโตก็ได้สามีคนไทยกันหมดแล้ว ตนยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกอย่าง เพราะตนมั่นใจว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ